สบายดี สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสู่ผู้สู่คน กับผมลุงแสงบ้านนาพาพี่น้องมาเบิ่งมาส้ม เจ้าภาพลงท่าน มื้อนี้คุณบุญแก้ว นราวงศ์พร้อมกับคุณปีชานราวงศ์พร้อมครอบครัวพี่น้องญาติพี่น้องทุกท่านทุกผู้ทุกคน ได้นำ บ่ว่าจะเป็นผลไม้รากไม้อาหารการกิน ส้มบักหุ่งเออเอาไปตำพี่น้อง มะละกอเต็มรถ ไปนำกันสองคันนำมื้อนี้ เออสวัสดีแม่ต้นสวัสดีนะเออสวัสดีสวัสดีครับนี่ทีมงานครับสวัสดีนะคุณสอนคุณอ่าสวัสดีพี่สุภูสุคนเด้อหนูพี่เนย <laughs> นี่แหละครับทีมงานที่ยกของขึ้นรถในมื้อนี้ บ่อยากว่าหลายอย่าห่างครับพี่น้องไปเบิ่งไปซ้อนนำกันเลยพี่น้องไป นี่แหละครับ สิ่งของที่นำไปแจกบุญสังฆทาน ทางวัดกลาง ในช่วงนี้กำลังเริ่มเริ่มเก็บสิ่งของ ขึ้นรถเตรียมพร้อม อีกบ่โดนก็จะไปหอดวัดกลางเด้อพี่น้องทางวัดกลาง เจ้าภาพลงทานทุกท่านทุกผู้ทุกคน รวมจิตรวมใจ ไปแจกสิ่งแจกของให้พี่น้องให้ได้อยู่ได้กินกัน ตำบลเมืองคง อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องผมลุงแสงบ้านนาพาพี่น้องมาเบิง มาส้ม ประเพณีดีงามของชาวไทยชาวพุทธครับบุญมหาสังฆทาน วัดกลางตำบลเมืองคงอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ไม่ได้ที่อะไรเลย
วันนี้วันเสาร์ครับพี่น้องลูกหลานเฮาหลายครับวันนี้วันเสาร์วันหยุดพอดี ขอแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้เจ้าภาพลงทานกำลังจะแจกอาหารการกินกับพี่น้องที่มาร่วมงานประเพณี ถวายมหาสังฆทานใหญ่ของวัดกลางตำบลเมืองคงอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ มื้อนี้วันหยุดครับพี่น้อง วันเสาร์ลูกหลานหลายครับพี่น้องเอ้ย มาชมหอระฆังครับ หอระฆังวัดกลาง ตำบลเมืองคง
เสียงหอเรียบร้อย
ศาลา รวมใจ ศาลา สถานสถานเพศแด่พระภิกษุสงฆ์พระภิกษุสงฆ์ทางวัดกลาง พาพี่น้องยังส้มเบิง ในพื้นที่วัดกลาง ในเขตตำบลเมืองคงพี่น้องป้าดพี่น้องสาธุชน ลูกหลานเฮาหลายครับพี่น้อง ฟังทางพี่แจกเรียบร้อยแล้ว พี่น้องบ้านว่าแล้วแล้วบ่ สบายดีสบายดีทุกคนเด้อเจ้าภาพร่องท่านสบายดี สบายดีทุกคน
ของแต้หมดแล้ว
หมดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยครับพี่น้อง รับของแจกของฝากพี่น้องเฮาเจ้าภาพร่องท่าน มาสวยนะจังน้อยครับ พี่น้องเจ้าภาพโรงทานคุณบุญแก้วห้องดวง พร้อมครอบครัวและลูกๆหลานๆ พี่น้องสาธุชน บ้านละหมู่หมู่หกเมืองคง พี่น้องผ่านไปตลาดนะครับเด้อร้านขาย ร้านค้านะครับ ขายอาหารการกิน ว่าจะเป็นผักสดทุกอย่างครับพี่น้องต้องการ ตรงข้ามกับร้าน ราศีสินครับพี่น้อง แวะ ไปบริการเพิ่นเด้อนะครับ เจ้าภาพโรงทาน
ลงที่ละ
กำลังมารับประเคน ผักสด ของเจ้าภาพโรงทานนะครับเพื่อแจกให้พี่น้องเฮา สาธุ สาธุสาธุ อย่าญาติกันนะครับเด้อเพราะว่าสิลงคลิปครับพี่น้องให้คลิปพี่น้องเฮาได้เบิ่งทั่วโลกครับพี่น้อง ใจเย็นได้สุขคนครับได้สุขคนบ่ต้องเบียดกันบ่ต้องเบียดกันครับเด้อ ปาดพี่น้อง ปาดพี่น้องคนนี้ ผู้ใดได้แล้วออกมาเด้อครับเด้อ ผู้ใดได้แล้วออกมาเด้อครับเด้อ ได้ทุกคนครับพี่น้องบ่ต้องแย่งกันได้ทุกคน
ได้บ่ละล่ะโอ้ยนี่นี่นี่
ส้มมะละกอครับพี่น้องสิบสี่
นั่งร้องไห้
เจ้าภาพอยู่ทางไหนครับบ้านไหนครับ บ้านไหน ป้าอยู่บ้านไหน อยู่บ้านไหนครับ
หนูบ้านหนองว่าค่ะหนูร้านต้นข้องเจี๊ยบจ้าบค่ะ
ครับบ้านหนองหวาเนาะบ้านหนองหมู่เก้าครับพี่น้องตอนนี้กำลังแจกจ่ายอาหารการกินครับพี่น้อง
วันนี้อิ่มบุญมากมากเลยค่ะที่ได้มาทำบุญ ขอบคุณค่ะมาเจ้าบัดนี้ พี่น้องเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก
ขออนุญาตช่วยจะได้ครับผม
ค่ะ
ช่วยจะได้ครับผม
จ้า
ช่วยใจครับ
เจี๊ยบจ้าบส้มตำค่ะ
เจี๊ยบจ้าบส้มตำมาทุกปีเนาะ
มาทุกปีจ้า
ครับวัดเมืองโค้งจะพลาดเออวัดเจ้าของเองครับ
วัดเจ้าของเองไปอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ครับลุงแสงหน้าพาเลาะครับพี่น้องอิฟรีทุกท่านทุกผู้ทุกคนอย่าลืมเด้อกดแชร์พอเราเด็กขึ้นมาของเราเบิดป๊าดครกไงครับพี่น้อง
ครกใหญ่ค่ะ
ครกใหญ่ครับครกใหญ่โอ้โหอาหารอร่อยตำส้มอร่อยครับ
ตำอร่อยแห่งราศีนะคะ
เจ้าภาพก็อารมณ์ดีครับพี่นี่พี่น้องเจ้าภาพอารมณ์ดีหลายครับ ผมลุงแสงเทงครับพี่น้องเขาแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยครับพี่น้องพี่เห็นบอครับพี่น้อง เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย ขออนุโมทนาครับคุณลุงอยู่บ้านใดครับ
โอ้ยหมูเหลี่ยมครับ
โอ้ยมาร่วมบุญเป็นประจำเนาะ
ครับผมมาทุกปีแล้วครับ
ครับครับขอบคุณครับคุณตา
ครับ
ครับครับ ได้เนาะผักก็ได้ทุกอย่างเนาะ
ครับพอได้จะกินอยู่
มาลุงโมมาสาในจังน้อยนึงเอามาสองคันใหญ่คันหนึ่ง คันหนึ่งมาท่านหอด มาลุงโมครับบ้านผมครับ ครับครับ ขอบคุณตาเด้อ ครับขอบคุณครับอินซี่อินซี่ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเด้ออย่าลืมติดตาม กดกระดิ่งให้ผมมีกำลังใจหาคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง ยังหลายครับพี่น้อง
ไปจกเอาได้ใครอยากได้
เจ้าภาพใจดีพี่น้องมารับอาหารการกินใจยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งผู้รับทั้งผู้ให้ครับพี่น้อง หลายๆผู้หลายๆคนครับมื้อนี้โอกาสดีฝนก็บ่ฮ้อนไอ้ขอประทานโทษครับ แดดก็บ่ฮ้อนอากาศดีพอสมควรมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ครับ ยังหลายอยู่ครับยังหลายอยู่
ต้องบอกว่าผู้ไหนเอา ส่วนคนที่ไปเอาก็อย่าให้
พี่น้องหลายเข้ามานี่ครับ
ต้องระมัดระวังเพราะช่วงนี้
อ่ะ ผมพาพี่น้องไปเบิ่งอิฟซีไปเบิ่งแม่น้ำมูลครับวัดเมืองคงไอ้วัดกลาง ตำบลเมืองคง อยู่ติดกับแม่น้ำมูลครับผมลุงแสงบ้านนาสิพาพี่น้องอิฟซีไปเบิ่ง แม่น้ำมูลครับ
นางนี้แล้วเขาจะมี ไปสอน เดี๋ยวเป็นตัวไม่อยากเป็นหลานเลยเขาบอก ได้เขา มีสอนสิ่งนี้
เป็นระเบียบเรียบร้อยครับพี่น้อง
ฉะนั้นเราจะให้ผีเบียดของเขาเดิน ไปข้างนอกเอาถือว่าเป็นคนต้องกันมันก็ไม่ได้มองยังคนมาให้เลย
อ่าต่อแถวไปหลีกเรียบร้อยดีผม
งามแต่เขาว่า ไปวัด ผีเบียด มันเกียดกาย ประเภทที่สีเบียด เอาอะไรเป็น เดียว เดี๋ยว บอกสิ่งอะไรที่ คนมาเกิด สาวเอากัน ให้มาเป็นสภาพ อย่างนี้ไม่ให้ดีใจ ได้ให้ แต่คนที่ทำ
ขออนุญาตเด้อเจ้าภาพครบโบกันนะเมื่อยเถอะ นี่แหละครับเจ้าภาพโรงทานบ้านใหญ่หมู่ที่สี่ครับ วัดใต้ครับผม อาหารยังน้อพี่น้องข้าวผัดบ่ ข้าวผัดวัดใต้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องเข้าเยอะ รวมแรงรวมใจพร้อมทั้งวัดใต้พี่น้อง ทายกทายิการวมแรงรวมใจมาเป็นเจ้าภาพ ถวาย สังฆทานให้กับพี่น้องให้ได้ร่วมรับประทานกัน
แต่ว่ามี น้องมาก็จะ ให้ลมใจที่
ครับพี่น้อง
เราในฐานะที่เป็น พวก ในเกิดในเกิดในกุศลในศรัทธา
ป้า ป้าป้า
สังเกต
พี่น้องเอ้ยคนหลายหลายครับพี่น้องที่มาร่วมงานร่วมบุญ
เดี๋ยวนี้เขาก็ตรวจ
เอ่อมหาสังฆทานใหญ่ทั้งวัดกลาง
นะ
ปีนี้
บัญชีของวัด ตรวจสอบเงิน มันมาตรวจสอบ
เอาพาพี่น้องมาเบิ่งในศาลาครับผม แจกเรียบร้อยนี่
มันมาตกใจอยู่แต่ว่าสกัดจังเนาะบัดนี้ว่า มันดมเข้าไปใส่โต๊ะแล้ว ว่ามันเหยียบมันน้องมันสิเหยียบมันพาพาสารเสถียรบ่ได้
ลูกหลานเฮาหลายพี่น้องเอ้ย
จอดจอ
มื้อนี้วันหยุดวันเสาร์พอดี
ว่าบอกว่าผู้หลายขายยา
เอิงสบายดีสบายดีสวัสดีครับคณะกรรมการ สวัสดีครับแพทย์สวัสดีครับครับคณะกรรมการเฮากันหลายผู้หลายคนผู้ใหญ่ใหม่ ผู้ใหญ่ใหม่บ้านหมู่สิบสามครับพี่น้องกับผมลุงแสงบ้านนาพาเลาะพาชมเด้อพี่น้องอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมจะนำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมกัน กำนันบ่ได้มาบ่มื้อนี้ อ๋อกำนันไปธุระอยู่เนาะครับขอขอบคุณครับผู้ใหญ่ใหม่
มันก็เหมารวมว่าที่เขามีเขามีหลี
อาร่วมแรงร่วมใจคณะกรรมการเฮา
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเขา
เอาไปเบิ่งทางศาลาครับผม
เออว่าเป็นยังกับสารหลดเลย อืมอย่าไปเกิดการเด็กเลยเขาไปโต๊ะก็หันเอาเป็นบ่อยแล้ว บ่มีเงินเนาะ ฉันบ่มีคนตายก็บ่ได้เงินบ่ตักบาตรบ่ทำบุญ
พี่น้อง
นี่ผมมาเบิ่งบ้านนอกบ้านนามันอดอยากสักหน่อย
มาร่วมงาน ประเพณีถวายสังฆทาน
แต่โยมบ้านเรานี่สิเป็นยังไงก็ตาม
ทางวัดกลาง
สถานการณ์เขายังไงก็ตามภาพมันก็มีดีแน่มีบ่ดีแน่เขาก็อยากจะมาเป็น
เต็มสถานที่ครับพี่น้องเต็มด้านวัดเต็มเดินวัดเลยภูมิใจครับ
เรื่องที่ข้างยามความดี เฮาต้องรักษาจิตรักษา
เตรียม
ความยิ้มแย้มใสสถานการณ์ก็
เมนทาง
มันไปตามเหตุตามปัจจัย
วัดกลางตอนเมืองคง
ศาสนาพระพุทธเจ้าองค์ประเสริฐสัพพัญญูน้ำทาบกลงทาเตรียมดังพระจันทร์ในทั้งฟ้า มีเจริญรุ่งเรืองมียามดีดีคือกันกับวัน พระเจ้าทั้งหลายมันไปเพื่อมรรคผลนิพพานและเพื่อดับลงสู่ความทุกข์ นี้คือสิ่งที่เราทั้งหลายปรารถนามีแต่ความสุขความเจริญที่เราทั้งหลายปรารถนาก็ขอให้บุญกุศล
ลุยลมแห้งครับพี่น้อง
คุณงามความดีที่เราทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาเนาะเนาะตรงนี้ก็พอแล้ว จากทาน จากศีลจากภาวนา คุณทุกอย่างทุกประการที่เราได้เสียสละทั้งที่มาตั้งโรงทานทั้งที่ได้เสียสละจตุปัจจัยเพื่อทนุบำรุงพุทธศาสนา ถวายเป็นสังฆทานก็ขอให้บุญกุศลคุณงามความดีที่เกิดขึ้น จากการกระทำในครั้งนี้ขอบุญกุศลคุณงามความดีจงล้อมรวมเป็นเดชเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย เดินทางใกล้ไกลก็ขอให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยทำกิจการงานใดๆให้สำเร็จรุ่งราบรื่นอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าจน อย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครคำว่าไม่มีอย่ามีแก่ท่านทั้งหลายจงมีชีวิตที่โชติช่วงสว่างไสวดุจดวงไฟ ส่องทางนำไปยังถึงที่สุดแห่งทุกข์ มีหนี้มีสินกับเบิดหนี้มีเบิดหนี้เบิดสินโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิ
ส
ด
สา
าธ
ธุ
ุ
อนุโมทามิ
พระครูพิบูลธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะตำบลเมืองคงในพระคาถาธรรมครับพี่น้องที่มาร่วม งาน ถวายมหาสังฆทานใหญ่ทางวัดกลางในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปีนี้
อ่าต่อไปก็จะให้พร พรรับพรเด้อญาติโยมก็เตรียมตัว
ต่อไปการที่การ
กรวดน้ำรับพร
เป็นพิธีการ
อย่างไรตัวดีกันนำเอานี่กับค่านั่งยูทูบนำเอา
รับศีลรับพร และพระภิกษุสงฆ์การเป็นว่าเสร็จพิธี
มากับหมู่กันตัวดี นะ ตั้งใจ เต ภวะ วันตรายโย สุขี ทีกา ยุโก ภวะ รัสสุยะถา โย เววัน ตุจุปัตถวะ เน นา อันตรายาปิวินาสันตุจะเต จะสันทยเส ติทานังลา อันสุทิ ภะกยังสุขัง
ไอ้นอกเกิดตานี่เนาะ
พลังสิริอายุจวันโน จะโภ คา
เริ่มหาเกิบ
วันทิ
<laughs> ตาก็บ่ค่อยดีนำ
จะยังสัพพะ สัตตวะ สัจจ
<laughs> ฟังทั้งผลเนาะ
ยุ จักขิวสิทธิ ภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสั
คณะกรรมการวัดกลางนะครับขอ อนุโมทนาบุญขอบพระคุณพี่น้อง ที่ เดินทางมาจากทั่วสารทิศนะครับ ทุกท่านทุกคนคุณตาคุณยายขอบคุณ